ถ้าหากว่าผลงานในสนามของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซีซั่นนี้ยังสร้างความปวดหัวให้กับเด็กผีไม่พอ คลิปในวันนี้พี่อ้นจะพาทุกคนไปเหนื่อยใจกันต่อกับสถิติต่างๆของเอริค เทน ฮากที่ได้สร้างเอาไว้จนเด็กผีน่าจะถอนหายใจกันทั่วหน้า ส่วนมันจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ แนะนำการดูคลิปนี้เตรียมยาดมเอาไว้ด้วย เดี๋ยวจะเป็นลมซะก่อน และนี่คือสถิติต่างๆที่เอริค เทน ฮากได้สร้างเอาไว้เป็นครั้งแรกที่แมนยูแพ้ 7 จาก 16 นัดแรกในพรีเมียร์ลีก และเป็นครั้งแรกที่แพ้คาบ้าน 5 จาก 10 นัดแรกในโอลด์แทฟฟอร์ด นับตั้งแต่ปี 1931 แถมยังเป็นครั้งแรกที่แมนยูแพ้ 13 นัดก่อนวันคริสต์มาสนับตั้งแต่ปี 1930 แล้วแมนยูก็ยิงประตูไม่ได้ 4 นัดติดต่อกัน เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1992 เอายาดมดมไปสักฟืดหนึ่งแค่อันแรกเนี่ยก็ปวดหัวแล้วเป็นครั้งแรกที่แมนยูแพ้บอร์นมัธคาบ้าน และยังเป็นครั้งแรกที่โดนบอร์นมัธยิงได้ 3 ประตูในโอลด์แทฟฟอร์ด แถมบอร์นมัธยังเก็บคลีนชีทได้เป็นครั้งแรกที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกด้วย โอ้โห นัดนั้นไม่เคยลืมเลย กะว่าเก็บ 3 คะแนนสรุปสุดท้ายโดนไป 3 ประตู โอ้โห ยังไม่หมด ยังมีอีกเยอะไปกันต่อ เป็นครั้งแรกที่แมนยูแพ้นิวคาสเซิล 3 นัดรวดนับตั้งแต่ปี 1922 และยังเป็นครั้งแรกที่แมนยูแพ้นิวคาสเซิล 2 นัดติดต่อกันนับตั้งแต่ปี 1972 แถมนี่คือครั้งแรกในรอบ 10 ปีที่นิวคาสเซิลมาเอาชนะแมนยูได้ในโอลด์แทฟฟอร์ดนับตั้งแต่ปี 2013 นอกจากนี้นิวคาสเซิลยังเอาชนะแมนยูได้ในบอลถ้วยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1994 โอ้โห เป็นยังไงยาดมไม่น่าจะพอเอาพาราไหมสัก 2 เม็ด เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2006 ที่แมนยูจบอันดับบ๊วยในรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และเป็นครั้งแรกที่แมนยูมีเพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้นในรอบแบ่งกลุ่ม แถมยังเป็นทีมจากอังกฤษทีมแรกที่เสีย 15 ประตูในรอบแบ่งกลุ่มอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกที่แมนยูแพ้ในรอบแบ่งกลุ่มถึง 4 นัดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกต่างหาก โอ้โห เป็นยังไงเด็กผีกินพารา 2 เม็ดเข้าไปแล้ว โอเคอยู่เป้า เท่านั้นยังไม่พอ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่แมนยูเก็บคลีนชีทได้แค่นัดเดียวในรอบแบ่งกลุ่ม และเป็นครั้งแรกที่แมนยูเสียอย่างน้อย 3 ประตูในรอบแบ่งกลุ่มถึง 4 นัด แถมยังเป็นครั้งแรกที่แมนยูเสีย 4 ประตูถึง 2 นัด และเป็นครั้งแรกที่แมนยูขึ้นนำ 2 ประตูแล้วแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ยังเป็นครั้งแรกที่แมนยูแพ้คาบ้านให้กับกาลาตาสรายในรอบ 117 ปี โอ้โห มีแต่ครั้งแรกครั้งแรกเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยเนาะ ซึ่งสถิติสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือ ไม่เคยมีผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนไหนที่โดนลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงเกิน 20 ประตูในการเจอกัน 7 นัดแรก จนกระทั่งเอริค เทนฮากคือคนแรกที่ทำได้ โอ้โห สูดลมหายใจลึกๆ ดมยาดมเข้าไว้เด็กผีตั้งสติให้ดี โอ้โห เพราะว่าแต่ละสถิติเนี่ยอุ้ยน่าเหนื่อยใจจริงๆ ทำไมมันเละเทะขนาดนี้วะฤดูกาลนี้ แล้วถ้าเกิดว่าจบฤดูกาลนี้เอริค เทนฮากไม่สามารถพาแมนยูกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ บอกได้คำเดียวชะตาขาดถูกปลดแน่นอน แล้วถ้าหากมันเป็นแบบนั้นจริงๆ เด็กผีคิดว่าใครสมควรจะมาเป็นกุนซือคนใหม่แทนเอริค เทนฮากในฤดูกาลหน้า ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ เป็นเด็กผีฤดูกาลนี้ต้องอดทนเยอะๆ